โอเคผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนก็กลับมาพบกับผมคนเดิมกับ DVG Channel เช่นเคยผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox เกมมันมีชื่อว่า เดี๋ยว Push Dummies Down the Hole the Sparta Hole นะครับผม เมื่อคุณรู้สึกโกรธเพื่อนนะผมจนอยากจะหาทางแก้แค้นเนาะก็มาเล่นแมปนี้ก็ได้เนาะคิดซะว่าเป็นการแก้แค้นเพื่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม Sparta Dummy Down the Hole เห็นนี่ไหมผมทำอะไรอยู่ เห็นนี่ไหมผมทำอะไรอยู่ โอเคผมก็ วันนี้ก็ใครก็คำว่าสปาร์ตานะผมเนี่ยสปาร์ตาอาจจะเคยได้ยินในฉากหนังนะผมหรือไม่ก็อาจจะ ได้ยินผ่านๆหูเนาะ โอเควันนี้ผมก็จะมาพามาแนะนำนะผมวิธีจะ มาสอนวิธีนะว่า เวลาคุณโกรธเพื่อนจนอยากจะหาทางแบบแก้แค้นเพื่อนอ่ะ คุณจะทำยังไงเนาะถึงจะให้สบายใจผมอันดับแรกผมเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับสีส้มกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีดัมมี่นะผมเป็นหุ่นนะผมโผล่มาปุ๊บให้เราผลักมันลงนะผมหรือไม่จะแก้แค้นด้วยการผลักมันลงไปนะผม นี่เนาะ แต่เราตกลงมาเราก็ไม่ตายนะครับผมต้องให้ถึงพื้นก่อนเนาะ เห็นไหมครับหลุมมันก็จะมีความสูงนิดนึง นี่อยู่ มันก็จะสูงนิดนึงนะครับผม พอตกมาปุ๊บให้เรากด reset นะครับผมเพราะมีคน add เป็นเพื่อนครับ โอเคดูวิธีแรกก่อนเลยเนาะเอาใหม่นะครับผมวิธีแรกคือคุณผู้ชมผมจะ กดปุ่มตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะพอมีหุ่นมาปุ๊บคุณจะแก้แค้นคือผลักมันลงไปอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ โอเคผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่2กันเลยนะผม ว่าคุณจะทำยังไงบ้างเนาะ โอเค มาดูวิธีที่2กันเลยนะครับ โอเควิธีที่2คือ คุณผู้ชมอาจ จะขับรถชนมันก็ได้เนาะวิธีที่2นะ คุณผู้ชมผมกดรถตรงนี้เนาะเห็นรถไหมครับให้คุณผู้ชมขับมาตรงนี้นะครับ วิธีต่อมาเนาะที่สามารถจะแก้แค้นเพื่อนได้นะครับผม คุณผู้ชมเห็นขับรถมาปุ๊บกดปุ๊บคุณผู้ชมจะขับชนมันได้ก็ได้นะขับชนมันก็ได้นะ อันนี้คือวิธีที่2นะผมจะขับชนมันก็ได้เนาะแล้วก็ให้เรากด reset เหมือนเดิมนะครับ เพื่อกลับไปยังจุด spawn นะ ครับผม ไม่วิธีที่2คือ เห็นนูบหนูไหมครับโดนตกไปแล้วเนาะ โอเคเมื่อคุณอยากจะแก้แค้นเนาะหรือไม่ก็เอาไอ้นี้มายิงมันก็ได้ครับผมมาก็จะตาย โอเค ไม่ก็ฟันนะแล้วก็ให้เราตกลงไปกับมันเนาะ แล้วก็ว่าจะตามฆ่ามันอีกก็ได้นะถ้าไม่เป็นไรก็ reset เหมือนเดิมนะครับ เป็นแมปแบบว่าประมาณว่าแบบจำลองเนาะจำลองคนตกอะแบบประมาณเหมือนในหนังอะ ถ้าพูดถึงหลุมเนี่ยเนาะอาจจะรู้จักกันในว่าในแมปที่ชื่อว่าสปาร์ตาเนาะ ไอ้อะไรนะไอ้ในหนังอะที่มันพูดประมาณว่าอะไรนะ น่าจะได้ยินในหนังเนาะที่มันพูดว่า this is Sparta อาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูผ่านๆตากันบ้างอะเนาะ โอเค วิธีต่อมาผมหรือคุณผู้ชมอาจ จะขับรถโรงเรียนนะผมชนมันอย่างนี้เลยก็ได้นะ ขับชนอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอเค หรือไม่ก็จะนั่งรถโรงเรียนนะผมแล้วก็ขับชนมันเลยก็ได้นะ โอเค อาจจะขับรถโรงเรียนชนมันเลยก็ได้ เราก็จะตกไปพร้อมมันด้วยเลยเนาะ ทำไมท่าเราเป็นอย่างนี้เนี่ย เนาะก็เหมือนเดิมผมก็รีเซ็ตนะครับผม โอเค หรือไม่คุณผู้ชมก็อาจจะแก้แค้นมันด้วยการเอาดาบฟันมันก็ได้เนาะ โอเค หรือไม่ก็เอารถโรงเรียนนะผม มานะผม แล้วก็ขับชนมันก็ได้นะ โอเค ก่อนอื่นนะผมขึ้นรถโรงเรียนนะผม แล้วก็เราสามารถขับชนมันอย่างนี้เลยได้นะครับ ผมเห็นไหมครับ เพื่อนผมขับชนมันไปแล้วเนาะ ก็เป็นการแบบว่าแก้แค้นอย่างหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สังเกตดีนะครับผม ถ้ารถเอียงนะผม เราก็สามารถทำให้มันตกได้เนาะ ประมาณว่าทำเป็นแบบเลี้ยวอะเนาะ เลี้ยวให้มันตกเนาะ ดูครับผม รถมันก็ค่อยๆเอียงอะเนาะ สังเกตให้ดีครับผม เราตกมาซะแล้วนะครับ ผมก็ให้กดรีเซ็ตอย่างนี้นะครับ นึกซะว่าคิดซะว่าเหมือนเป็น แบบอะไรวะ บันจี้จัมป์นะผม นึกซะว่าเป็นคิดซะว่าเป็นบันจี้จัมป์เนาะ เหมือนเรากำลังเล่นบันจี้จัมป์โดดร่มฟรีไฟอะไรอย่างงี้เนาะ คิดดูนะครับ ตกรถเอียง เอียงนะครับผมรถ มีคนขับไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ก็ขับชนมันอย่างนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็จะ ผลักเนาะ ให้มันไปแบบว่าให้มันผลักตกอะ โชคดีเพื่อนเอ๋ย
พี่เพชรแต่พี่เพชรวันหลังพี่ต้องขายใบพัดเป็นแล้วนะ
อย่าเพิ่ง ได้อยู่ โอเคขับไปขับไปโอ้โอ้โอ้ยตกตกแล้วนะผมให้ถ้ารถตกนะผมเราก็สามารถขับอะไรได้นะ โอเคที่เหลือนะผมก็ กดง่ายๆ reset เลยนะครับผม โอเคต่อมาผม นี่อะไรอ่ะโอเคนี่เหรอเราไม่คุณก็อยากจะแก้แค้นแบบไหนก็ได้นะคือผลักมันตกลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าเราจะหรือไม่ก็เราอาจจะยังไม่ได้ผลักมันเลยมันก็ตกลงไปเนาะมันจะเอียงไปเองเลยนะครับโอเควิธีแรกครับผมให้คุณผู้ชมผมมากดตรงนี้เนาะ เท่ดีอะตัวเนี้ยโอเคเราก็ผลักมันตกลงไปเนาะแล้วก็เราก็จะตกตามไปด้วยเนาะเหมือนกับว่าคิดซะว่าเหมือนเรากำลัง เล่นบันจี้จัมป์อะเนาะลองนึกภาพดูนะครับ ตกลงมาตรงนี้ผมถ้าตกลงไปถึงพื้นเอาให้คุณผู้ชมผมกด ติดกดคำว่า reset นะครับ ปุ๊บ reset เลยนะครับ โอเค มีวิธีหนึ่งครับผมที่จะสามารถแบบแก้แค้นเพื่อนได้เนาะก็ อาจจะขับชนมันนี้เลยก็ได้นะสมมุตินะ โอเคผมขับรถมาตรงนี้ แล้วก็เอามากดปุ่มแล้วผมเพื่อให้ตัว AI ผม ขับชนมันปุ๊บอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ เราก็จะตกตามมันไปด้วยครับผมเราก็สามารถขับชนมันได้เนาะ เราก็สามารถชนหรือว่าชนมันเนาะแล้วถึงพื้น reset นะผมให้กด reset เนาะ จริงเราไม่ได้ตายนะแต่เห็นตรงนี้นะครับเห็นปุ่มตรงนี้ reset เนาะเป็นปุ่ม reset นะผมไว้กดว่า เป็นการแบบว่าฆ่าตัวตายมายังจุด spawn นะครับผมของเรา อันนี้คือวิธีแก้แค้นเพื่อนนะ เวลาคุณโดนล้อแบบโดนเพื่อนล้อแล้วคุณรู้สึกแค้นนะมาว่าแบบแค้นไง ว่าเอ้ยแค้นเนาะมาว่าแบบอะไรแก้แค้นโหดๆเนาะขับคนนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็สมมุติว่าเป็นเพื่อนนะมันเนาะเป็นเพื่อนที่เราอยากโกรธอยากเป็นเพื่อนที่เราอยากจะแก้แค้นเนาะไปขับชนเนาะแล้วเมื่อรถระเบิดปุ๊บเรากด reset สงสัยเรากระเด็นออกมานอก map <laughs> โอเควิธีสุดท้ายเนาะก็อาจจะเป็นคุณผู้ชมอาจจะทำให้มันกลับมาเลยก็ได้เตะมันไปเนาะผลักมันแล้วเราก็ตกไปด้วยโอเคก็ เหมือนเรากำลังเล่นบันจี้จัมป์เนาะนึกว่าเหมือนเราเล่นบันจี้จัมป์กันก็แค่นี้เนาะ โอเคผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมแล้วก็ อย่าลืม ฝากติดตามช่อง DVG Channel Review ด้วยผมโอเคครับขอบคุณครับ